สวัสดีครับ ผมตุ้มบ้านพระเครื่องนะครับ พระเครื่องเก่าเก็บพระเครื่องเก็บสะสมบูชานำมาให้ท่านเลือกหาเลือกเช่าบูชา ท่านใดสนใจพระเครื่ององค์ไหนรายการใดของผมนะครับ <coughs> ทักทายเข้ามาได้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อที่หน้าจอนะครับ ไอ ดี ไลน์ ผม เอ ดี ยู แอล แปดเก้าแปดเก้า เบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สาม หรือจะสแกนนี่นะครับ คิว อาร์ Code ไอ ดี ไลน์ ผมที่หน้าจอทักทายเข้ามาพูดคุยติชมแนะนำกันได้เลยนะครับ <coughs> ส่วนท่านใดชมแล้วภาพไม่ชัดภาพเบลอแสงไม่พอแสงน้อย เชิญท่านทักมาได้เลยนะครับ ผมจะถ่ายรูปชัดๆ ส่งไปท่านพิจารณานะครับ ก่อนที่จะเช่าหาบูชากันครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยสามสิบหกครับ มี ยี่สิบแปด องค์ ยี่สิบแปด รายการ รายการละ สองร้อย บาท ส่งให้ฟรีเหมือนเดิมนะครับ ก่อนที่จะไปเริ่มรายการวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเตือน เป็นสัญญาณเพื่อที่จะไม่พลาดพระที่ท่านชื่นชอบครับ และเป็นการให้กำลังใจในการทำงานให้ผมด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณล่วงหน้าครับ ไปรายการแรกวันนี้เลยนะครับ เริ่มต้นกันด้วย พระสมเด็จครับ ครับพิมพ์ทรงเนื้อหาแบบตามภาพนี้นะครับ เป็นพระสมเด็จครับพิมพ์ทรงเนื้อหาแบบนี้เลยนะครับ ภาพชัดไหมครับ ไม่ชัดทักมานะครับนะครับ อยากชมรายการไหนเป็นพิเศษชัดๆหลายๆมุมทักมาได้เลยครับเริ่มรายการที่หนึ่งกันด้วยพระสมเด็จครับนี่ครับรายการที่หนึ่งครับ ต่อไปรายการที่สองเป็นพระกรุนะครับ เป็นพระกุกำแพงเพชรครับ เนื้อดินครับนะครับรายการที่สองเป็นพระกรุนะครับรายการที่สามเป็นเหรียญครับนะครับ พระครูศรีมา พระครูศรีมาครับ วัดนาโป่งใต้อำเภอเถิน จังหวัดลำปางรุ่นสองครับ มีคำว่ารุ่นสองครับนี่ครับเป็นเหรียญเสมา พระครูศรีมาครับนะครับ ด้านหลังปีหนึ่งเก้าเลยครับ ด้านหลังเป็นวัดราชสามัคคีธรรม นี่ครับ นี่ครับ เป็นพศหนึ่งเก้าเลยนะครับ ครับ รายการที่สามนะครับ ต่อไปรายการที่สี่เป็นเหรียญ พระอาจารย์ประสิทธิ์ นะครับ พระอาจารย์ประสิทธิ์ครับ เหรียญรูปไข่คมๆสวยๆครับ นะครับ รุ่นหนึ่งปีสองสี่ครับ นะครับ เหรียญปีสองสี่ครับ พระอาจารย์ประสิทธิ์ครับ รายการที่สี่นะครับ ต่อไปรายการที่ห้าครับ เป็นเหรียญรูปทรงเสมา หลวงพ่อ ครับ เดี๋ยวนะครับ พระครูวิริยาภรณ์ มาชมด้านรายละเอียดด้านหลังกันนะครับ นะครับ วัดปากช่องสาริกาพัฒนานิคม ลพบุรีครับ ด้านหลังเป็นยันครับ หลวงพ่ออะไรเอ่ย ตัวเล็กๆครับ ตามภาพดีกว่านะครับ นะครับ นี่ครับ พระอุปัชฌาย์อะไร ผม ตัวเล็กมากเลยครับ เอาเป็นว่ารายการที่ห้าตามภาพนี้นะครับ การที่ห้าครับผม ต่อไปรายการที่หกเป็นสมเด็จ นี่ครับ เป็นพระสมเด็จรูปทรงแบบนี้ครับ ปกครุฑครับ อันนี้ไม่ทราบที่ครับ อ่า แต่ พิมพ์ทรงสวยงามเนื้อหา เก่าจัดจ้านพอสมควรครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้ครับ ครับ อ่า ท่านได้ทราบมีมุมมีทางทักมาได้นะครับ รายการที่หก สมเด็จ อกครุฑตามภาพนี้นะครับ ต่อไปรายการที่เจ็ดครับ รายการที่เจ็ดนี่เป็นเหรียญ หลวงปู่แพรครับ ด้านหน้าเป็นหลวงปู่แพรนะครับ ครับ วัดโคกสะอาด ตำบลตาลเดี่ยว อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี รุ่นหนึ่งอีกแล้วครับ <coughs> มีคำว่ารุ่นหนึ่งอีกแล้วนะครับ นี่ครับ <coughs> ขออภัยครับ รายการที่เจ็ดครับ นี่ครับ เหรียญรุ่นหนึ่งหลวงปู่แพรครับ ต่อไปรายการที่แปดครับเป็นเหรียญ เนื้อทองแดง สวยๆเลยครับคราบผิวไฟยังอยู่เลยครับ พระอาจารย์ อาจารย์แม้นป่ะครับ ผิดพลาดขออภัยนะครับ ครับ วัดหน้าต่างนอกครับเหรียญโภคทรัพย์เสาห้าครบห้ารอบครับ เหรียญสวยๆเดิมๆเลยครับเหรียญนี้ครับ รายการที่แปดนะครับ ต่อไปรายการที่เก้าครับเป็นเหรียญ พระเทพยานเวทีครับ พระเทพยานเวทีครับ อ่าเป็นเหรียญรูปไข่นะครับด้านข้างครับ ขอบตัดแบบนี้นะครับ ด้านหลังตรงกลางเป็นยันครับ วัดมงคลทับค้อจังหวัดพิจิตรปีสามสี่ครับ วัดมงคลทับค้อ พิจิตรครับ <coughs> ครับ รายการที่เก้านะครับ ต่อไปรายการที่สิบเป็นพระรูปหล่อ หลวงพ่อเงินครับ ใต้ฐานอย่างนี้นะครับ ด้านหลังแบบนี้ครับ <coughs> ครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับ ผิวโลหะสวยๆครับ การที่สิบนะครับต่อไปรายการที่สิบเอ็ดเป็น หลวงปู่ทวดหลังหนังสือครับ ครับด้านหน้าแบบนี้นะครับ ครับหลังหนังสือครับหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ครับ รายการที่สิบเอ็ดนะครับเป็น หลวงปู่ทวดนะครับ ต่อไปรายการที่สิบสองเป็นเหรียญ พระศาสนานุรักษ์ หลวงปู่ทิมวัดนวลนรดิศภาษีเจริญกรุงเทพครับ อันนี้เหรียญปีลึกนะครับ ปีหนึ่งกว่านี้ครับ ปีหนึ่งเก้าครับวัดนวลนรดิศ รุ่นพิเศษคณะศิษย์ทำถวายปีหนึ่งเก้าครับ ปู่ทิมวัดนวลนรดิศ ครับ รายการที่สิบสองนะครับหลวงปู่ทิมครับ ต่อไปรายการที่สิบสาม นี่ก็เป็นเหรียญเก่าของ สุพรรณบุรีอีกหนึ่งเหรียญครับพระธรรมรังสีครับ ครับ ปีสองห้าศูนย์สองครับ หลวงปู่ไข่วัดบางเลน สุพรรณบุรีครับ ปีศูนย์สองรูปทรงเนื้อหาแบบนี้นะครับ ขอบเหรียญแบบนี้ครับ รายการที่สิบสามนะครับ ต่อไปรายการที่สิบสี่เป็นเหรียญปากก้าครับ นะครับ วัดเขาอิติสุปโตอำเภอหัวหินประจวบคีรีขันธ์ครับ เป็นเหรียญ ลูกเสือชาวบ้านปีหนึ่งเก้าครับ น่าเป็นน่าจะเป็นเหรียญแจกลูกเสือชาวบ้านเลยครับ ยุคนั้นเป็นยุคลูกเสือชาวบ้านครับ ปีหนึ่งเก้าเลยครับเหรียญ ปี นานเลยครับลึกเลยครับพอสมควรครับ ครับรูปทรงแบบนี้นะครับเนื้อหาอย่างนี้ครับ รายการที่สิบสี่นะครับ ต่อไปรายการที่สิบห้าเป็นเหรียญ นี่ครับ ปีหนึ่งเจ็ดหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับ เหรียญพวกพรหมวัดช่องแคปีหนึ่งเจ็ดนะครับ ขอบเหรียญแบบนี้นะครับด้านหลังเป็นยันครับ นะครับมีคำว่าเก้าสิบปีวัดช่องแล้วก็วัดช่องแค แล้วก็เป็นยันนะครับ ครับ ชื่นชอบทักได้ครับถูกใจทักได้นะครับผม รายการที่สิบห้าเป็นหลวงพ่อพรหมนะครับ ต่อไปรายการที่สิบหกเป็นเหรียญกลม นี่ครับ อันนี้ก็สภาพน่ารักอยู่นะครับ อาจารย์ฟั่นครับ นี่ครับ สภาพยังน่ารักอยู่นะครับเอ้ยโทษทีครับขออภัยเป็นอย่างสูงครับ อาจารย์ฟั่นอีกเหรียญหนึ่งครับอันนี้หลวงพ่อผางครับ หลวงพ่อผาง ครับ นี่ครับเป็นหลวงพ่อผางปีสองหนึ่งครับขออภัยครับ วันนี้มีหลวงพ่อผางแล้วก็มีอาจารย์ฟั่นด้วยครับ จำสลับแล้วครับขออภัยครับ นี่ครับ รายการที่สิบหกนะครับ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดเป็นหลวงปู่ทวด พิมพ์เตารีดครับ พิมพ์ทรงเนื้อหาแบบนี้นะครับ ครับ ใต้ฐานแบบนี้ครับด้านหลังครับ หลวงปู่ทวดหลังเตารีดนะครับ สวยถูกใจทักได้ครับผม รายการที่สิบเจ็ดนะครับ ต่อไปรายการที่สิบแปดพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับ นะครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินบางคลานโพทะเลพิจิตรอ้าว อ๋อ นี่ครับ ใต้ฐานมีอย่างนี้นะครับ ท่านใดรู้จักทักได้ครับ ใต้ฐานเป็นอย่างนี้นะครับ มีคำแบบนี้นะครับ รายการที่สิบแปดนะครับ ต่อไปรายการที่สิบเก้าเป็นเหรียญ นะครับ ด้านหน้าเป็นองค์พระ แบบนี้ครับ เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดด้านหลังนะครับว่าที่ไหนอย่างไรนะครับ ตัวหนังสือเล็กอีกแล้วครับ นี่ครับ อ่า เป็นตามอย่างนี้นะครับ ตามภาพดีกว่าครับ ปีน่าจะสามแปดนะครับ นี่ครับ รายการที่สิบเก้าครับ เป็นเหรียญรูปไข่เนื้อทองแดง แบบนี้ครับ ตามภาพนะครับ รายการนี้ครับ อันนี้ผมไม่ทราบว่าเป็นเหรียญอะไรครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบครับ เป็นเหรียญ ครับ เดี๋ยวนะครับ พระครูนิยุ ธรรม นิยุทธธรรมประวิตร หลวงพ่อหวดครับ เป็นหลวงพ่อหวด อายุ แปดสิบสาม ปี มีต่อโค้ด ที่ด้านล่างองค์หลวงพ่อด้วยนะครับ อ่า ขอบตัดแบบนี้นะครับ ด้านหลังครับ ตรงกลางเป็นยันครับ แล้วก็มีตัว ตัวหนังสือล้อมรอบครับ มีคำว่านครสวรรค์ครับ ตัวหนังสือเล็กมากเลยครับ ครับ วัดหัวถนนใต้ ครับ ครับ รายการที่ยี่สิบนะครับ หลวงพ่อหวดครับ รายการที่ยี่สิบครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดเป็นเหรียญกลม ด้านหน้าเป็น เสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ ครับ ครับ ด้านหลังเป็นอย่างนี้ปีสามศูนย์ครับ วัดพระธาตุจอมแตง อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ปีสามหนึ่งครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ตามภาพแบบนี้ครับผม ต่อไปรายการที่ยี่สิบสอง เป็นเหรียญพระครู นิพัทพิริยคุณครับ หลวงพ่ออะไรเอ่ยท่านใดรู้จักทักเลยครับ นี่ครับด้านหลังครับ วัด ใหม่ไผ่ สี ซอง ตำบลน้ำรึม อำเภอเมืองจังหวัดตากครับ วัดใหม่ไผ่รีซอ วัดใหม่ไผ่รีซอนะครับ อ่านผิดผมขออภัยนะครับ ไม่เหรียญไม่ได้บอกปีนะครับ แต่น่าจะปีลึกพอสมควรนะครับดูลักษณะ เนื้อหา รูปทรงพระนะครับ จังหวัดตากครับเป็นเหรียญจังหวัดตากครับ รายการที่ยี่สิบสองนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามเป็นเหรียญจอบ ใหญ่หลวงพ่อเงิน สภาพ ตามสภาพครับเหรียญนี้ตามสภาพนะครับ ใช้มาพอสมควรเลยครับ ครับ เห็น เนื้อหามวล ผิวด้านในเลยนะครับ จอบใหญ่พ่อเงินบางคลานครับ หรือว่าจะเป็นปีไหนผม ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ รายการที่ยี่สิบสามหลวงพ่อเงินครับ ตามภาพนะครับผม ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่เป็นเหรียญ กลมด้านหน้าเป็นเสด็จพ่อรห้าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ครับ ด้านหลังเป็นวัดเวรุราชิน บางยี่เรือกรุงเทพมหานครครับฝั่งธนครับ วัดเวรุราชินครับ รายการที่ยี่สิบสี่นะครับแบบนี้ครับตามภาพครับผม ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้าเป็นเหรียญ พระครูนิคมธรรมานุวัตร หนูจัน ทะอะไรสักอย่างครับฉายาครับ ครับ เดี๋ยวอ่านผิดครับ ครับ ด้านหลังครับ วัดพัฒนานิคมอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรปีสี่สองครับ รายการที่ยี่สิบห้านะครับ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบหก เป็นเหรียญ เจริญพรหลวงพ่ออุย อภิวัฒโน หลวงพ่ออุย เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดด้านหลังไปพร้อมๆกันนะครับ วัด อะไรนะครับ นครสวรรค์ครับ นะครับ ตามภาพนะครับ ชื่อเดี๋ยวผมอ่านผิดครับ นะครับ ที่ลึกอายุ เท่าไหร่ สี่สิบ ปีสามเก้าครับ ปีสามเก้าก็ลึกพอสมควรนะครับ ครับ เหรียญเจริญพรหลวงพ่ออุยนครสวรรค์ครับ รายการที่ ยี่สิบหก นะครับ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบเจ็ด เป็นพระเนื้อผงหลวงพ่อโอภาสีครับ นะครับ อาสมบางมดครับ อ่า หลวงพ่อโอภาสีนะครับ ด้านหลังเป็นยัน น่าจะเป็นยันดวงนะครับ อย่างนี้ ครับ เนื้อผงหลวงพ่อโอภาสีครับ รายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ รายการสุดท้ายรายการที่ ยี่สิบแปด ปิดท้ายกันด้วยพระกริ่งหลวงพ่อคูณครับ พระกริ่งหลวงพ่อคูณครับ เนื้อทองเหลืองครับ นี่ครับ ใต้ฐานอุดโค้ดมีคำว่าคูณครับ มีชื่อหลวงพ่อนะครับ เป็นพระกริ่งหลวงพ่อคูณครับ รายการสุดท้ายปิดท้ายกันด้วยพระกริ่งหลวงพ่อคูณเนื้อเหลืองสวยๆครับ อ่า ครบทั้ง ยี่สิบแปด องค์ ยี่สิบแปด รายการสำหรับวันนี้แล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ ชื่นชอบองค์ไหนรายการใดทักได้เลยนะครับ อ่า นี่ครับ ผมให้ท่านดูภาพรวมนะครับ อ่า พร้อมตัวเลขนะครับ ชอบรายการไหนทักได้ครับ อยากได้ภาพ นิ่งชัดๆ หลายๆมุมหลายๆด้านทักมาได้เลยครับ ครับ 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 ยี่สิบเจ็ด นะครับ รายการสุดท้าย ยี่สิบแปด เป็นพระกริ่งนะครับ ครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจในการลงคลิปในการทำงานให้ผมหน่อยนะครับ ขอบพระคุณล่วงหน้าครับ อย่าลืมกด กระดิ่งสัญญาณเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดพระองค์ที่ท่านชื่นชอบนะครับ อยากได้ภาพชัดๆ ทักมาได้ครับ ไม่เช่าหาไม่ว่ากันครับ อยากให้ท่านได้พิจารณากันอย่างละเอียดนะครับ สำหรับวันนี้ ขออนุญาตล่ำลาทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง ปลอดโรคปลอดภัย ร่ำรวยเฮงๆปังๆกันทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ พบกันใหม่พรุ่งนี้ครับผม